มาแล้ว โอ้ย พวก เปิดกระติบข้าว อ้าว ได้กระติบข้าวมาใหม่อีกแล้วบาดนี่
ไม่เป็นไรอันนี้
ฮะ กระติบข้าววัดนี่มันหลายแท้ เฮ็ดจังได๋
มันถือ 250 บาทที่เปิดกล่องนี่
กล่องนี่ เอานั่ง นั่งซะก่อน นั่งซะก่อน นั่งลงหั่นแหละ
อยากกัน
โอ้ โอ้ พุ่นพี่น้อง เบิ่งกะกล่องข้าวก่อนพุ่น กล่องข้าวลายเด้บาดนี่มื้อนี้
250 บาทที่กล่องนี่ มันถึงขีดนี่
ฮะ
กล่องนี่ 250 บาทที่ซื้อมา
250 บาท
กล่องเดียวใช่ไหม
ปาดโธ่ ปาดโธ่ กล่องลายมาเลยบาดนี่พี่น้องเอ้ย เอา กล่องน้อยก็จริง แต่ว่าอัดแน่นด้วยสามตัว กล่องน้อยก็จริง แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยสามตัว
เพิ่นว่าอันถือไปสร้างศาลาซอยแน่ข้างล่างพี่
ฮะ
ถือสร้างศาลาซอยแน่ ศาลาบ่แล้ว
โอ้ ถ้าใครมีโชคงวดนี้
สามงวด สามงวด
เพิ่นจะให้สามงวดบ่ โอ้
สร้างศาลาซอยแน่ข้างล่างพี่
โอ้ ถ้าเพิ่นฝากมาพี่น้อง ถ้าถูก เพิ่นจะให้สามงวด หรือว่าจะให้ แต่ว่าจะเน้นให้แม่นบ่
ให้ไปเรื่อยนะ คันถือ สร้างศาลาซอยแน่
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ ถ้าใครมีโชคมีลาภจากพระธุดงค์เปิดกระติบข้าวเนาะ เพิ่นต้องการสร้างศาลา เพิ่นสร้างแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้แล้ว
เตรียมมาแล้ว ท่านเดี๋ยวเตรียม
กำลังสร้างอยู่พี่น้องเนาะ
เตรียมให้แล้วอยู่
เพิ่นก็เลยให้เซียนขาดปัดนี่นำมา ให้งวดนี้เพิ่นว่าตั้งใจมากๆ เนาะ ผู้ใดมีโชคมีหมานำ เพื่อได้ร่วมสร้างศาลาเด้อพี่น้อง
ทำบุญพร้อมเด้อ
ทำบุญเนาะ เอา เพิ่นฝากเซียนขาดปัดมาว่าจังซั่นพี่น้อง นี่กล่องข้าวกล่องนี้จะโชคจะหมานบ่พี่น้อง กล่องนี้จะโชคจะหมานบ่ ข้างในอัดแน่นไปด้วยเลขสามตัวเน้นๆ ที่เพิ่นคัดสรรให้มาแม่นบ่
มา ไม่เอาแต่ว่าแต่
เพิ่นคัดให้มา คัดตอนนั้นเลยแม่นบ่ โอ้ อันนี้ในหั่นติ
นี่คือ
โอ้ คัดมาแล้วแม่นบ่นี่
มีเท่านั้น เท่านี้ เท่านั้น
เฮ้อ
เท่านี้แหละ
โอ้
สูนเล่
สูนเล่เล่ เอา เดี๋ยวไปยืนพุ่น ไปยืน เอา นั่งลง เอา นั่งลงหั่นล่ะ นั่งลงกระสอบนั่นแหละ
มีมัด
บ่มีดอก เจ้าออกมาไหม มัดกับกัดเจ้าแหละ
มัดดิ
เออ มัดก็ได้ เอา พี่น้อง จับเขาคุยกันดูมันเป็นจังได เดี๋ยว ตั้งกล้องคักๆ ก่อน เพิ่นว่าจังไดเนี่ย
ว่าแบบเอาไปให้มันถึงแล้วไปสร้างท่าซอยแน่บางที
เพิ่นว่าฝากแนวทางมา คันมีโชคมีหมานแล้วก็อย่าลืมเพิ่นอยากเฮ็ดศาลาแม่นบ่
ตามใจเฮาเนี่ย
เพิ่นกำลังสร้างศาลาแม่นบ่
เตรียมมาแล้ว ที่ด่านเท่าไหร่
เพิ่นแอมอยู่
มีแต่มุงหลังคาเท่านั้นแหละ
มุงหลังคาแล้วแล้ว โอ้
ศาลาเป็นไร่กว่าหมดเลยศาลา เนื้อที่มันนะ
เอ้าบริเวณศาลา
สร้าง เป็นไร่กว้าง
เป็นไร โอ้
ท่านเองเป็นหลังคา
แต่ว่ายังบ่ทันได้แอม
บ่
โอ้ เพิ่นว่าถามมีโชคมีหมานแม่นบ่
แบบนี้
เพิ่นก็เลย เอาแนวทางมาฝาก
เอาไปพี่น้องเอาพี่น้องเนี่ยไปพี่น้องเนี่ยมันวางที่
เอาไปให้พี่น้อง
เอซี่นั่นแหละ
FC พิจารณาเบิ่ง
มากกว่าคือ
ก็คือเพิ่นว่าเพิ่นจะพยายามเอาตัวเลข คัดสรรมาให้ ดีๆ ให้มีโชคมีลาภ
เพื่อว่าขอสามงวดมาเลยเขาว่าบอกคน
เจ้าบอกว่าไงก่อน
ขอสามงวดมาเลยหันจริงมาหล่นหรอก
โอ้เจ้าเลยว่าเอามาโลดเอาสามงวดติดซ้อนกันเลย
ถาม หาเดี๋ยวหาก็จะว่าสั่งช่วยเรา
โอ้สิ
ของพี่น้องมาสั่งช่วย
ขั้นให้สามงวดซ้อนนี่ก็คือศาลานี่คิดว่าสิต้องแล้ว
มันบ่หลายเดี๋ยวมีพ่อหาเซนมัน
ที่เหลืออยู่หั่นติ
เอาแอมพังเท่านั้น
เอาก็มันก็ต้องอาศัยดวงนี่แล้วเนาะ
เอาตีเลขถือมันว่างวดหรอกตี
โอ้เพิ่นเลยให้เจ้ามาตัวนี้แม่นบ่
มันตัวนี้ละประสานสลอดนะครับไปปล่อยแน่บางทีบอกให้เนาะ
เอาไปปล่อยให้แน่ โอ้งวดนี้เพิ่นกำซับมาเป็นพิเศษตัวนี้
เดี๋ยวจะดูสร้างสลาแล้วนะเป็นบางที
ฮะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากแล้วติ
นี่หัวใจไปไว้เจ้าให้ข่อยมาตัว
อดใจบ่ไหว
เอามาเลยครับว่าเนี่ย
เอามาแม่เตี้ย
จะปล่อยเอาไปเป็นอันไม้ให้มันปล่อยให้ว่าอย่างนี้เนาะ
เอาแสดงว่างวดนี้นี่เป็นจริงเป็นจังมากพี่น้องเพราะว่าอาจารย์เพิ่นอยากสร้างศาลาให้แล้ว เนาะเพิ่นเต้เพิ่น
หอดล้น
ก็ให้คนใกล้ชิดเนาะ ส่วนมากคนใกล้ชิดเนี่ยให้มาเนี่ยก็ถือๆผิดๆแต่ว่างวดนี้เพิ่นอธิษฐานไว้ เพิ่นว่า อยากเฮ็ดให้มันแล้ว เพิ่นเลยให้เซียนเพิ่นนำมาฝากพ่อแม่พี่น้อง
บอกมาสามงวดบอกทีนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าก็เลยว่าเอามาสามงวดซ้อนเลยติ
เอามาเลยสามงวดเลยแล้วดอกสลาเนาะ
โอ้ เอาลงก้อนบานนี่พี่น้อง นี่เด้อเห็นกันบ่ เพื่อได้ร่วมสร้างศาลาพี่น้อง เพิ่นให้เซียนมาจังซี่แหละ ป้าโธ่ อีหยัง
790
9790
4140ล่าง
เอาสองตัวมี41กับ 40
40 ล่างล่างอย่างนี้แหละ
เพิ่นบอกได้บ่
บอกเลย4140ล่างบอกคนนะ
เพิ่นกำซับมาเลยล่างอย่างเดียวบ่
นั่งเดี๋ยว4140
โอ้สะพ่อเพิ่นว่า แม่นสิจ่ายเครื่องแม่นสิดังปานใดก็ต้องหาให้ได้ โอ้มันก็เรียก หายากตัวนี้
มือไม่ทราบแล้ว
โอ้ เพิ่นระบุเลยว่าละลาง41กับ40แต่ว่า3ตัวอาจจะเป็นบนแม่นบ่
บนตัวเนี่ย
จะลืมตัดเอาได้อพี่น้องเด้อกะ790 7079เนาะ ได้บ่
ไม่รู้ว่าตามแล้วเขาจะตามมัน
บ่รู้บ่ทราบ
เป็นตามนี้แล้ว
คือบ่แม่นคือเพิ่นให้มาแม่นบ่ เฮาบ่ได้
เขาทำคิดเขาคิดเอาเอง
เอาเพื่อได้สร้างศาลานำกันพี่น้อง
ทำบุญท่านไปจ้ะ
ทำบุญไป
10 บาท 20 บาทแล้วใจ
เอาคันมันมีโชคงวดนี้แอดมินรู้จักอยู่ มองเพิ่นเทศศาลา มองเพิ่นเทศเดี๋ยวสิไปถ่ายทำให้เบิ่ง
ใช่มึงตัว
ได้พี่น้องเด้อจะไปถ่ายทำให้ดู
นี่ที่บ้านไรนึงน่ะ
เอามองเฮ็ดศาลานี่
ไรนึง
โอ
ไรกล้วยกู้กล้วยน่ะ แต่พอสาราดิ
เอานี่คือพระธุดงค์เปิดกระติบข้าวพี่น้อง เปิดให้เห็นแล้วงวดนี้เด้อ เนาะ เอาเดี๋ยวจะ ให้สู้ ของ อันนี้ให้ เนาะแปลออกมาแล้วพี่น้องแปลออกมาแล้วเพื่อได้โชคได้หมานนำกัน เอา นี่ เอาเป็นแปลจาก อันนี้เป็นอันนี้แล้วแหละตัวเก่านั่นแหละบ่มี บ่มีการตัดให้เด้อพี่น้องบ่ตัดให้
ตัวมัน
ตัวไผตัวมัน <laughs> แต่ว่าคันมีโชคมีหมานก็อย่าลืม
10 บาท 5 บาทนี่
คนละ5 บาท 10 บาทเพิ่นว่าพอได้ค่าหินค่าทรายค่าอิฐค่า
อีบอกอย่างเนี้ย
อิฐบล็อกเพราะว่าเพิ่นจะแอมศาลา เนาะอันนี้คือโอ้เพิ่นว่าเอาไป ลงให้แน่ติ
บอกให้นะ
ลง YouTube ให้แน่ติ
ไม่ใช่กระซาคอได้เงินมาสั่งสลาบ่เกี่ยว
โอ้ขอแต่ว่าได้เงินมาเฮ็ดศาลา
ให้มันเดียวนะ เดี๋ยวโฆษณาจะพูดจะตัวผมตัวเนาะจะเป็นเด็กภาษามันแล้วเนาะให้พี่น้อง ให้พี่น้องตัวมีเอาตัวเด็กตัวปล่อยได้เนาะ
สิได้เฮ็ดได้สร้างกันได้ติ
ก็นั่นแหละ
โอ้
ที่เด็กแต่ไม่ได้ตะบุญเนาะ
ไม่ก็ต้องควบคู่กันเนาะ
ธรรมดาแล้ว
ต้องมีโชคมีหมานนี่เนาะตั้งแต่ถ้าบุญได้เนาะ
หลายคน10 บาทคนหลายสิบนี่มันนะ
คน ศรัทธานี่นะ5 บาท 10 บาทเนาะ
เท่านั้นนะ
ถือเรียกก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกินได้กินได้ท่านเขาเจ้าว่า โอ้ เน้นมาเลยคือ41กับ40คือลางอย่างเดียว
ลาก
เอาพี่น้องผู้ใดงบหน่อยเด้อ
เขียนดิ
น่าแคนเป็นแคนงวดนี่ เอา ก็ถือว่าโอ้ดังอยู่เลยกระแสมาแห้งอยู่เลยตัวนี้เนาะ ติดศูนย์นี่ ติดศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง เอาบนชุดเดียวพี่น้อง3ตัวเม็ดเดียวพี่น้องจากสลับตัวไหนก็สลับ
ตามใจดิ
เนาะ ตามใจ2ตัวอยากกลับบ่กลับกับเรื่องของท่าน แต่ว่าคัดออกมาอย่างนี้ให้พี่น้องได้เฮกันยกช่องกันเลย เนาะเพิ่นฝากมาจังสั่นพี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นฝากมาจังสั่นเด้อ เนาะสำหรับพระธุดงค์เปิดกระติบข้าวงวดนี้ แขนเป็นแขนพี่น้อง เนาะ เอา นี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าของอันนี้ก็ โอ้ ใส่ของเขาไล่มาเลยว่าดิเต้ เอา เดี๋ยวเอฟซีจะประมวลให้บาด เอา เพิ่นวางให้แล้วพี่น้อง ทับไปแล้วกองเขา จักมีบ่มีที่เขาบาดนี่
มี
มีอยู่ติ อ้าว เขาเต็มกอง เอ๊ะ กะที่เขาคือกัน อ้าว ครับผม ครับ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ ชุดเต็ม เนาะ อ้าว ชุดเต็มพี่น้อง อันนี้เพิ่นให้มาครับ เอาแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขุมทุกคนครับผม สำหรับพระธุดงค์เปิดกระติบข้าวครับผม